มาหาเลาะขุดจิหลอพี่น้องจีโปมจิหลอ บ้านพ่อคำเพชรเอิ้นจิหลอบางบ้านกับพังบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นจีโปม บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นจีนายเนาะ สิเอิ้นต่างกัน แต่บ้านพ่อคำเพชรเอิ้นจิหลอ บ่ได้ขุดดอกพ่อคำเพชรมานำ แม่พรทิพย์ เบิ่งไปเบิ่งมันได้จักโตล่ะ ใส่โอ้ ตกหลุม พอแล้วบ่เบิ่งได้จักโต โอ้ย จิหลอมันก็อยากเปิดแล้วพี่น้องเขาเจ้ามาขุดหลายเนาะ ได้4-50 กว่าโตแล้วแหละวะ เอาขุด ขุดเบิ่งสิได้บ่
เพื่อสิได้โตหนึ่งก็เลิกจะได้คือ
เลิกแล้ว
มันขวดเลิกแท้ ดินทราย พอแล้ว
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ โซ่มึงดู
<laughs> นี่โตใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
เอางอกงอก
เออมันสิหลุดมือเจ้าได้อมันสิขามันหลุดหั่นเอ้า
<laughs> รุดเดี๋ยวพอมันออกครั้งหนึ่งแล้วมันก็ยัง
ได้อยู่พี่น้อง สิพยายามเบ็ดน้ำติดแซงก่อนไปหลุนติดแซงเรามานพี่น้อง ไป
น้ำอีก
ก่อนสิออกยามเบ็ดกับยามหลอบกุ้งโดดน้ำต้นน้ำอาบน้ำแม่น้ำโขง อาบแม่น้ำโขงอาบน้ำพี่น้อง <laughs> เอา มาวนเบิ่งสิได้กุ้งจักโตอีกเด้อบาน มวยนั้นมันสิถือหลายได้พี่น้องกุ้งก็ได้
ใหญ่เลย
ของเช้านี่ทิดแสงมานขนาดได้2โตเส้นเดียว อีก3เส้นบ่ได้พ่อโต <laughs> มานอยู่เส้นเดียวฮะ
เอาละทำนั่นเลย
นานหมดอีแล้วบาทนี่ หมดอาบอีแล้ว
อาบน้ำอีก
พระเอกได้นี่พี่น้องพระเอกช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง ทั้งทาง YouTube ทั้งทาง Facebook TikTok แมนเบิดหมดอีแล้วพี่น้องพุ่น ว่าแม่นหมดเอาปลามองซ้ำเอาโลดเว้ย หมดเอาก้อนหิน
ก้อนหินครับ
<laughs> เออมื้อนี้เพิ่นโซ่หน้าโซ่ตาตัวกูมือบ่ได้โซ่ใส่แต่มอมย่านหินกัด มื้อนี้หมดบ่ได้ใส่หยังมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นมุดน้ำเด้ เอาเบิ่ง มุดน้ำโซ่แล้ว หลอบกุ้งมันสิถือบ่ใส่หยังกะเว้นนี่พอกำเพชรบ่หาว ถือก็ถือแต่ปลา4-5โตใส่ไว้ก็ได้ ทิดแสงแล้วมานพี่น้องเอ้ย จะมาหลุนกันจะออกยามเบ็ดน้ำทิดแสงไม่ยั้งถ้าผลกระแมนได้พี่น้อง นัก YouTube นัก Facebook คือกันได้ผล พอเป็นนางจมมุ่นผลผาก เพิ่นผากใส่โทรศัพท์
ไอ้หนุ่ยเว้ย
ถือได้หลายอุ้ยปากเพิ่นห้าวอัน ว่าเป็นปากอันอิหยังก่อ
โอ้ย
ปากหลอบ ปลาบักใหญ่บักกวงหนึงก็สิบ่เข้ามาเนี่ยบ่ไว้กุ้งปลาก็ได้ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อันใดป้าหน่อยหลายเห็นได้จัก3 โต
งากฐินตัวนี้ครับ พอดีบังบรรยากาศ เบิ่งสิถือจักโตใส่หยังก็เว้นต้นมากก็ถือป้านแหล้วพี่น้องเอ้ย
ว้านี่เนาะ
ไว้บ่แล้วเว้ย หลังบักใหญ่เนาะ
เติบจัดไสล่ะ
นี่บ่
ป้าหน่อยนี่แต่ป้าหน่อยหน่อย
ถือ อันยังก็เว้นมันจะถือแต่ป้าหน่อยและคันใส่หลายหลังก็พอได้อู้อยู่
กุ้งเนาะ
กุ้งบ่มี
พอได้อู้
กุ้งคืน กุ้งคืนถือกุ้งหลายกว่าปลากับพี่น้องก็เว้นถือปลาหลายกว่ากุ้ง
นั่นก็เว้นจากถือแต่ปลาแล้วใส่รถตุ่มไว้จักว่าสิถือบ่จักหน่อยเนาะ เอาห่ำมาใส่มันวะ
ตัวเดียว กุ้งถือตัวเดียว
เดี๋ยวจะบ่ล่ะ
นี่แต่ปลา
ก็สิเอาปลาหั่นละเทออกเบิดสองเบิดอย่างเบิดรถ
ปลาไว้นี่แหละเอาให้เจ้าเนาะ
เพิ่นสิเอาปลากับกุ้งบ่หลายตัวบ่ สิเอาปลา
พ่อใหญ่แลไปใส่เว้ยหั่นคือมิดจิลีเขาหั่น
พระเอกตัวนั้นขึ้นไป
ฮะ
ปลาหมองกลางหม้องหมองใส่หลอบ
โอ้
ผู้นึงอยู่นี่
น้ำจะมันสิขึ้นฮอดใจแต่ว่ามีโอกาสขึ้นเร็วอยู่ดอกเพราะว่าพายุเข้าทั้งเหนือท่านมาฮอดเฮา น้ำก็ขึ้นได้พี่น้อง หากบ่ทันฮอดเก่าดอก ถ้าว่าน้ำโขงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่
มันขึ้นอยู่ได้นี่เนาะนะ
ขึ้นอยู่มื้อนี้
หนึ่งแหละขาด
โอ้ยสิเว้าคืบเนาะ
มันก็เว้นนี่ได้
บ่คืบได้เจ้าขึ้นมักหลายหนึ่งได้
ขึ้นนี่ขึ้นหลายเนาะ
เป็นลายปลาลาย
ปลาน้อยหั่นล่ะปลาขาวน้อยเนาะ
ปลาขาวหน่อยพี่น้อง
ใส่ไว้คักๆนี่ก็ได้อู้หย่อนอยู่ดอกวะ
เออได้แล้วนี่
คอยขี้ขานใส่หยังก็เว้น
เอาเกลือเพิ่นน้ำเพิ่นน้ำ จะไปหล่อปูหล่อปลา
อ่ะวันนี้สิขึ้นยะขึ้นยามเพียกตัวบาน
ยามอีกคนแม่วงหนึ่งอันหนึ่ง
โอ้พยายามหลอบกุ้งอีตัวนั้นยังอยู่ กุ้งบ่พอเสียเบ็ดพี่น้องไป
ผมมีพ่อตูที่
มันบ่มีกุ้ง ถือแต่ปลาขาวหน่อยดินนูเดงนูเดงอยู่ ไป พยายามอีกหลังเทิง
เอาอีก
รอบกุ้งรอบกุ้ง โอ้ บู้มื้อนี้ก็มีแต่ผู้ใส่เสื้อแดงเนาะเว้ยเนาะ มีแต่แดงใจวายเลยบ่จักทิดแสงบ่จักพ่อใหญ่เลี้ยนพ่อทศ พ่อใหญ่ทศพรเสือแดงเฮ็ดใจวายพี่น้องเอ้ยพอก็เป็ดก็โอ้ย เป็นตาย้าน โอ้เรือไผคือแล่นจวดจวดเถอะว่าเว้ย โธ่ บ่าวสิ่งหนุ่มสิ่ง หนุ่มสิ่งพี่น้องเอ้ยผุนจวดขนาดเลยหนุ่มเรือซิ่งหนุ่มเรือซิ่ง อ่ะ จวดโจโอ้กุ้งเพิ่นค้างไว้ตัวก็มีตัว
ต้นหน่อยครับ
หน่อยก็เสียบ
คนยำหลอก
อ่ะ โอ้เสียงขืนเรือ กระแทกฟังวึมวึมบ่ำวึมบ่ำเลย
ขี่เรือขามฟ้าครับผม
ไปพี่น้องได้เวลาค่ำมาแล้วพี่น้องชาวประมงเฮาก็ลงมากันโซนเซียนโซนเซียน
ยามมองยามหลอกครับ
หนุ่มผู้นั้นก็ข้ามไปแต่ฝั่งลาวพุ่นหากินทั้งพุ่นเพิ่นนั่นบ่หากินทั้งฝั่งไทย ค่ำมาไปพุ่นแลงมาไปพุ่น เช้าไปพุ่นแลงไปพุ่น หนุ่มเรือเล็ก ฮะรุ่นรอบกุ้งอีกพี่น้อง
เอาอยู่บ่สองตัวนี่
จะได้สิซ้อนบ่วะ
ปลาหรือกุ้งสองตัว
ปลาหมึกมากหน่อยครับ กุ้งอีกตัวหนึ่ง
กุ้งโตเสียเบ็ดพอดีตัวหัน
ต้องซองเมืองกุ้งมันคือว่ามีลายซ้ำใด
ใส่ กุ้งดำก็ใส่กุ้งขาวก็เสียบไปโหลด
มันว่ามีบ่หลายเพิ่นก็เลยบ่ยับไปไก่ปานใด
จับเอาก่อนตัวก็ได้เสีย
จับเอา
เราอยู่กับกำลัง
ตัวหน่อยๆตัวก็ใหญ่สับ
กุ้งใหญ่บ่
ใหญ่สับ
ใหญ่ก็เสียบโลดนะ
เรียบมั้ย
สั่นก็ตัดสองท่อนได้เสียบสองหลังหมดตัว
กำลังจะมาเทใส่ มาเบิ่งพันหลาย เดือปลาอยู่นี่ ได้แล้วได้ตัว
น้อย
ปลาขาวเนี่ยกุ้งก็มีก็บ่หลายตัว
ตัวเดียวนี่
เอา เสือแดงจุ่มก็ไปหากัน
เด้นี่กุ้งเพิ่นก็ได้
เพิ่นใส่แต่เสือแดงได้มื้อนี้ได้ไปได้จะนัดกันพร้อมกันเนาะ
เสียแล้วก่อน
<laughs>
ยามันซื้อก่อนแล้ว
หรือว่าสิสอนไปก่อน
อันนี้คือหลอบกุ้งเด้อพี่น้องเด้อวิ
มันจะมัด
ลองเบิ่ง
ธีเฮ็ดกะ
กุ้งครับยามรอบนี้สอนกุ้ง
เอาเหล็ กซองมา
ผมมาเบิ่งมาเยี่ยม
เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ใจ
เฮ็ดสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัวยาวนี่คือหลอบกุ้งการเฮ็ดหลอบกุ้ง เฮ็ดบ่ยากแล้วก็เอาแยงมาหยิบทางในมันก็เป็นไหลเนาะพี่น้อง
นี่ซะก่อน
มันสิเป็นไหลนี่ มันต้องมีหูได้อยู่พุ่น
จักบาทก่อน
หยิบทั้งในมันให้มันอันนั้นอีก
โอ้ยผมมี
ให้มัน
ข้างแล้ว
อีกได้พี่น้อง หยิบทั้งในมันก่อนหยิบไหลมันนี่ซะก่อนเนาะจะมา อันโอบตัวนี้พี่น้องเอ้ย จะมาโอบหลอบนอกมัน วิธีเฮ็ดหลอบกุ้งดักกุ้งปลาก็ถือบ่ว่าแต่หลอบบ่ว่าแต่กุ้ง ติดแสงมีสามหลัง สามหลังเขียวๆอยู่พุทธผุนกับแม่นสองอัน อยู่นี่อันหนึ่ง ยังบ่พอยังมีแยงอีกพี่น้อง แยงกุ้งบ่พอเสียเบ็ดสอนต่ออีกเดี๋ยวนี้ อันพยายามอัน แนวหอยอยู่ก็เอิ้นหยังก่อพี่น้อง อันมุงดักกุ้งอันซื้อมาในอันนั้นนะแนวหอยเขียวๆในเรืออันหอยไว้ตัวซอดแซ่ๆนี่ไปยามแล้วก็บ่ถือ <laughs> มันหลายแนวใส่กุ้งกุ้งยังบ่มาถือกอยู่ยังบ่พอเสียบเบ็ดสามหลังสามเส้นสี่เส้นอยู่พี่น้องคือเดา หายากว่าแม่นทองคำเด้อหากุ้งนี่เด้อ ปลาก็ยังว่าบ่ถือปานใดใด พุ่น ยามรอบบ่ถือแล้วก็สอนบาดนี่ก็ขึ้นแล้วพุ่น เอาเบิ่ง ที่มีให้บ่ล่ะถือจักโต หากุ้ง4โต5โต10โตนี่เด้อพี่น้อง <laughs> เอาครับจังมาลุ่นยามเบ็ดบัดนี้ เบิ่งซ้ำนี่ไปสะก่อน หากุ้งจะมาขึ้นเรือเพิ่นพอติดแสงไปหายามเบ็ดมาลุ่นว่าปลาเบ็ดสิกินบ่ ปลากุ้งหายากมันสิกินให้อยู่บ่จะไปลุ่นกันครับ ถอยถอย ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นเรือแล้วสิยามเบ็ดแล้ว
ถอยถอยละพี่น้องพังถอย
สิมาลุ่นกันละบาดนี่
โอ้ย
อ่ะถอยสะก่อนว่าเส้นเพียกอยู่นี่
ไม่ยัง ไม่แค้น
อ่ะ
ไม่แค้น
ถอยมา หนุ่มเสือแดง
เห็นมันไล่หน้ามาเห็นมันงามเลยเอา
อ่ะ
โอ้ ถ่ายทางเรือเหรอ
มาหลุนเบิ่งมันจิถือจากโตปลาปากแดงแก้มแดงนี่เนาะพี่น้อง
รถขึ้นเทิงแล้วนอกกันสิดอก โอ้ยเนาะดังมาคงเป็นที่คอขวด คนฟังเสียงดัง กระโตนออกก่อน
มาเบิ่งพี่น้องมาหลุนเบิ่ง มาหลุนบ่าวทิดแสง ยามเบ็ดแต่ได้บาท ล่วงนี่เส้นนี่เพิ่นซาเพิ่นลือ ถือกระถือเทื่อละ3-4โตปลาปากแดง เอาเบิ่ง
หมดหนามเฮายาม
ป้ากะสิป้าปากแดงคนกับคนเสือแดงผู้นั่งซ้อนกัน นี่ผู้สาวเบ็ดกะแดงผู้นั่งอยู่หันกับหมวกเขียวเสือแดงพี่น้องเอา มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่ป้าปากแดงทิดแสงมื้อนี้
มานด้วยสิบมานเด้
เอาเบิ่ง
อ
เอาเบิ่ง เอาแกะออกโตนมันหัน สั้นละบ่ซ้ายมันสู้นละบ่
คนมานยามมันก็ต้องมาน
มันต้องถึงเนาะ
นี่สามวงนี่มันก็ต้องได้แล้วยังกี่หลายสามโต
หาบรรยากาศแปลกๆพี่น้องได้เบิ่งนำ นั่งเบิ่ง ทิดแสงยามเบ็ด
ชมวิวธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำโขงไปนำเด้อพี่น้อง
มันเป็นยังไงปลาเนี่ยมันอึดเด้พี่น้องปลากุ้งก็อึดปลาก็อึด
เบิ่งปลาเบ็ดนำเบิ่งธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำโขงไปนำครับพี่น้อง แม่นขึ้นไปตั้งเทิงจะมาเฮ็ดกินๆไปเด้อ
ไอ้ทางเวียงจันทน์พุ่นบ่เฮ้ย
น้องค่าย
น้องค่ายเวียงจันทน์นครพนมขึ้นไปทางพุ่นได้พี่น้องพูนละ
เรา เราบินได้กิโลบินไปเบิ่ง
พอคำเพชรนี่อยู่ทาง
ยกมาแล้ว
พี่
ไปผู้ใดเบิ่งไปซองไปตามลำแม่น้ำโขง
ทางใต้พี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้อง
เอ้าคือบ่เห็นจักโตละปลานี่
ท่านหอดท่านหอดยังว่าท่านหอดปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ บ่
หอดอยู่มองได้ล่ะ
ท่านหอด มันสิเบิดเบ็ดอะดิ
เออเบ็ด
ถือยักสองตัวคะแนนไว้สองหลังสอนก็หลุดเนาะยาก ล่มนี่นะ จังได้นอล่มนี่นอ
ลมเขาเย็นขนาดอิทธิพลพายุวิภาบ่หรืออิทธิพลหยังเด้
ซื้อหยังก็ซื้อพายุ
วิภาว่าซั่น
บ่ ซื้อวิภา
เพิ่นว่า
ซื้อมวนเนาะ
คือม่วน
เป็นไดทิดเบิดแล้วบ่หรือยังอยู่
ยัง
มันยังอยู่แล้วเบ็ดมันบ่มีปลาแหละตีเบิ่งล่ะมันสิฮอดหลังสุดท้ายล่ะ เบิดพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายที่แม่น้ำโขง
เส้นนี้บ่มีพ่อตัว
สุดท้ายที่แม่น้ำโขงสรุปว่า
พุ่นออกมาทางนอกเตือนได้พี่น้องพุ่นฟัง
ไม่มีปลา
บ่ำได้พุ่น พี่น้องเอ้ย บ่มีเลยบ่มีเลยเจ้าของเพิ่นเสือแดงเพิ่นจมอยู่พุ่นเอาครับผมจะมาลุ้นเส้นที่สองอีกเนาะ มาพี่น้อง มาลุ้นอีกเส้นที่สอง เส้นที่แรกบ่มานล่ะมาเส้นที่สองอีกสิมีสายสั้นอยู่บ่
มาลุ้นกันต่อครับ
ก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
กันต่อหาปลาแม่น้ำโขงต่อยามเบ็ด
ให้เบิ่งว่าความลำบากกากรรมมันเป็นแบบใดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หาเหยื่อพุ่นนะพี่น้องหาสอนกุ้งมาเสียบพุ่นมันยาก เพิ่นมาเสียบบาดนี้ก็สิก็บ่ถือคือเฮาหากุ้งยากได้เบ็ดก็ได้ปลาก็ดีบ่ค่อยมี
ยามเบ็ดหาปลาได้
มาเบิ่งกันพี่น้องเพื่อสิได้ปลาแต่ละโตแต่ละกิโลเนาะ ไปขายประตูนปากแดงบางเทื่อเพิ่นก็บ่ถือฮอด200 3กิโลนึง เพิ่นว่าขายแพงแท้เพิ่นว่าอีกได้หั่น จำเป็นเฮาก็ซื้อแล้วเฮาได้แล้วเฮาก็ขาย
ไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
พี่น้อง มันหายากเด้หาปลาทางบ้านพ่อคำเพชรบ่คือทาง
เป็นช่วงใด ช่วงกลางช่วงปลายก็เป็นช่วงใด
เมืองโขงขี่นาคฝั่งสป.ลาวเพิ่นปลาหลายเนาะ
ถือ
แถวบ้านพ่อคำเพชรก็มีคือนี่ละ ได้ปืนละโลก็เทิงยาก มือได้มันบ่ ปลาบ่กินกุ้งบ่กินเบ็ด
ยัง
มีอีกเส้นที่สองพี่น้องเอ้ย
บ่ทันเห็นอยู่เด้อครับเด้อ
บ่เห็นเลยเส้นที่สองก็ดี
เป็นสีเย็นๆคือพายุวิภาพัดเถอะเด้ จังใดพี่น้อง
น้ำ ขึ้นมาเนี่ยบ่อยากกินเบ็ดเป็นไดได้ปลานี่ผิดปกติเลยเด้นี่ ปกติถือก็ได้เส้นละโตสองโตเลยได้ ยังไงพี่น้อง คือมิดจิลี คันสิว่ามิดจิลีคือห้อยไข่ก็บ่ทันเห็นมันห้อยไข่จักเทื่อ
แล้ว
เฮ้ยพี่น้องทิดแสงว่าสู้แล้วโอ้ขั้วใส่ดังตองล่ะพี่น้อง
น้ำแตกจากขึ้นมาทาง
อย่าปากอย่าปากใจเย็นๆใจเย็นหยึกหยึกเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น็
เรือเลยเด้ เย นเหยียบ
พุ่น เอา
เหยียบไว้ดีๆ
สายสั้นทีหลีอุ้ยตัวใหญ่ได้นี่ได้นี่
ไหนล่ะ
ตัวใหญ่เด้รุดซะเนาะ
มันคือเขาใช้เลยนะ
รุดซะเนาะโอ้ปลาหูแต้ม
อุ้ยปลาหู อุ้ย
<laughs> ปลาหูแต้มปลาหูแต้มเฉพาะมันยังหยึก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 
ปลาต่างเลยพี่น้องเด้อบ่แม่นสาวหน่อยปากแดงเด้อ่บาดนี้
บ แม่นสาวน้อยปากแดงปลาหูแต้มปลาหูแต้ม
ปลาแต้มปลาแต้ม
โอ้เบิ่ง ย่างไปเบิ่งไกลๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ
โอ้ย
พุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นดีตับเท่าตับปลาหูแต้มปลาปึง บ่ถึงโลก็ยังน้อยนะรุ่นนี้บ่ของเฮาได้มื้อนั้นเนาะ
ปลาสนิทนี่มีเหงื่อเนาะพี่น้อง
ผู้ใหญ่กว่านี้อยู่เกือบหลุด
คันมันจะ
เมื่อแน่นี่ถือ
ตักมันหลุด
กระลุดโหลด
คันจะบ่ตักเอารุดได้หยัง
ปลาปึงปลาหูแต้มพี่น้องเอ้ย ได้ลุ้นอยู่เส้นได้ลุ้นอยู่
เบิดไปก่อนพี่
มีลุ้นเนาะเส้นนี้เนาะพอก็เพชรก็
อันไหนก็ได้
ดีใจนำก็งงเงงงงเงงพี่น้องเอ้ย ถือปลาปึงปลาหูแต้ม
อีกแล้วบ่
อันเดียว
กำลังได้อันเดียว
เขาได้ลุ้นพี่น้องเอ้ยแต่อยู่ปลาหูแต้มบ่แม่นปลาปากแดงแก้มแดง จอยเนาะ
ยังบ่ทันเบิดเบ็ดบ่
เบิดเลยครับ
เบิดละสุดเลยเส้นที่สองมันโดยได้ปลาหูแต้มตัวหนึ่ง
ได้ เนาะ
พอยังจูมก็ลงไป
ต้นกำลังมา
ยามเบ็ดยามหลอบยามมองเพิ่นล่ะลองลงมาคู่มือพ่อใหญ่จูม โอ้มันนี่คือบ่ใส่เสื้อแดงเด้ คือใส่เสื้อเขียวเด้ <laughs> ได้ปลาหูแต้มตัวหนึ่งทิดแสง ใช่ ของข่อยมันบ่ถือของข่อย จะเลาะหาขี่เรือลุ่นของหมู่ไปตัว เอาพี่น้องจะมาลุ่นเส้นที่สามอีก เส้นที่สองมันแล้ว อ้าวมาลุ่นเส้นที่สามบาทนี้พี่น้อง คลิปนี้ยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งกันสุดๆตรงละ เบิ่งแต่ตอนเช้าออกไปนี่ล่ะตอนเสียบเหยื่อเขามาว่า พอคำเพชรสต็อปไว้เนาะ มันสิยาวเกินไปพี่น้องสิบ่อยากเบิ่ง ทาง YouTube ก็ได้ สาวไป มาลุ้นกันคือเก่าแล้วเส้นที่สามเส้นที่สาม จักเสียบยามใดจะบ่จักเสียบก็จะ <laughs> บ่
ยามแบบบ่เสียบบ่
มันก็บ่หลอนให้เธอเสียบปานใดได้ล่ะ
หา เช้าบ่รู้จังไดคือว่าอะไรเนี่ย
เสียบมือเสาแล้วมือเหยื่อ
เสียบมื้อเช้าพุ่นว่า
มันก็ยังอยู่กุ้งเธอยังละหันป้าบ่ฮะ
แต่ปลาซะก่อน
บ่มีครับ
ห่วย
ปลามาเกาะกันไว้นี้
สายสั้นซื่อๆก็งาใหม่งาตอก
ใส่สั้นกกใหม่บ่มันใส่สั้นปลาเด้นี่ โอ้เพิ่นใส่อันนี้ใหญ่เนาะของเพิ่นใส่กระโตนใหญ่เนาะ จังบ่ตีงดีบ่มันจังมานหรือจังไดวะ
ห่วยการทุบหินก็สิเป็นหยังใส่เป็นรถได้
บ่แล้วข่อยใส่หน่อยแล้วมันบ่ค่อยมานปานใดเห็นเพิ่นตัวใดก็มีตัวใหญ่ๆแต่เพิ่นก็มาน
ใหญ่แล้วมันจะบ่ตีง
ก็เลยสงสัย
มันจะบ่ตีงคือเธอว่านั่นแหละ
สิเป็นน้ำโตนใหญ่ก็บ่จักจังว่าเสียก็บ่ตีงอยู่จริงๆ
มันบ่อยากไล่หูปลามันก็สวบ
มันบ่แกงหั่นนะ
มันบ่แกงแม่น เอาพี่น้องมาลุ้นเส้นที่สามกัน จังได
ผู้เพิ่นยามเพิ่นก็ว่าบ่ทันสู้อยู่
ถ้ามันสุนนึกในมือมันก็พอลุ้นพี่น้องมันก็สาวไปจังซี่ละ เส้นที่สามก็สิบ่มีเนี่ยบ่จักโต ส่วนมากจะถือแต่ทั้งปลายๆไปละปานบ่เข้าไก่ฟังปานใด ให้น้ำขึ้นไปอีกจังหน่อยพุ่นละ ไม่จีรีว่าจักเส้นที่3นี่ทิดเอ้ย
เงียบบอก ว่าได้เงี้ยดึงเนี่ยคือปลาซิวหีให้ห่างเลย
บ่ยังยอกยังแยก มิดพี่น้องเอ้ย
บ่ตกตกเต็กเต็กคือบ่ใส่ซับโกนเลย
เส้นที่ 3ก็บ่มีพอโต เม็ดบ่มีพอโตเส้นที่3
ผ่านไปอีกแล้วครับผม
เส้นที่3กับเส้นที่1บ่มีมีเส้นที่2ได้ปลาหูแต้มตัวหนึ่งเอาพี่น้องคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอบคุณทุกท่านทุกการรับชม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณครับ วันนี้เอาหนุ่มเสือแดงละมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ฟังที่บุป่าแม่โค
ครับ